สวัสดีค่ะ หนุ่มอุบลสุดเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งโชคหล่นใส่เน้นๆหกล้าน หนุ่มอุบลสุดเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งโชคหล่นใส่เน้นๆหกล้าน โดยมีชาวจังหวัดอุบลราชธานี และคนพื้นที่ต่างเข้ามาแสดงความยินดีมากมาย ยังคงวนเวียนอยู่ในภาคอีสานสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมหลังมีผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งที่จังหวัดบึงกาฬหรือสุรินทร์ โดยครั้งนี้เศรษฐีหน้าใหม่ปรากฏตัวอยู่ในภาคอีสานที่จังหวัดอุบลราชธานี ผู้โชคดีคือพ่อใหญ่เขียวชาวบ้านดอนสำราญหมู่เก้า ตำบลกุดชุมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร ที่ถูกหมายเลข สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง จำนวนหนึ่งใบรับทรัพย์เน้นๆหกล้าน โดยมีชาวจังหวัดอุบลและคนในพื้นที่ต่างเข้ามาแสดงความยินดีมากมาย ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ